คนแห่กันออกไปเที่ยว เลิกกลัวโควิดแล้ว สิ่งที่เราต้องรู้ถ้าคิดจะเดินทางช่วงนี้ ถ้าเพื่อนๆที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้หลับ แล้วก็มีการติดตามกันมาตลอดนะครับ ก็จะแปลกใจกันอย่างมากนะครับ ก็คือคนที่ไม่แปลกใจคือคนที่หลับหลับช่วงโควิดนั่นแหละ โอ้ยคือออกออกไปไหนไม่ได้ แล้วก็อันนั้นก็ปิด อันนี้ก็ปิด แล้วก็กลัวแพร่เชื้อหรืออะไรเงี้ย ก็จะหลับ แล้วก็พอมีกระแสมาว่าประเทศนั้นประเทศนี้เปิดเนี่ย เขาก็จะเพิ่งจะตื่น แล้วก็พอตื่นปุ๊บ เหมือนกับว่า เอ้า ออกไปเที่ยวกันแล้วเหรอ ก็แห่กันออกไป เหมือนกับก่อนหน้านี้ไม่เคยมีโควิดเกิดขึ้น ซึ่งถ้าคนติดตามมาก็จะแบบว่า โอ้ แล้วที่ผ่านมามันคืออะไร ทำไมช่วงกลัวเนี่ย พวกคุณจึงกลัวกันนัก ไม่มีใครหืออืออะไรใดทั้งสิ้น พอคนเขาเลิกกลัว พวกคุณถึงค่อยจะเลิกหรือกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ไม่ได้ว่าอะไร มันเป็นเรื่องปกติ อ่า สำหรับคนที่ เขาเรียกอะไรกระแสสังคมเขาก็อย่างเงี้ยนะ เราก็ต้อง ก็ต้องตามเขาไปด้วย ตอนนี้กระแสสังคมเขาเปลี่ยนแล้วไง ใช่ไหม เราก็ต้องเหมือนหุ้นน่ะ ก็ชอบเปรียบเปรียบเทียบกับหุ้น เพราะว่ามันเป็นกราฟที่แบบว่าเวลาลงนะครับ ก็คือยาวนานมาก ก็คือมีข่าวร้ายเรื่องโควิดอะไรต่างๆเนี่ย ก็ ก็มี ก็มานานอ่ะ เป็นสองปีกว่าเลยใช่ไหม แต่พอขาขึ้นปุ๊บเนี่ยพุ่งเลย หมายความว่าตอนนี้จะเห็นนะ อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับ แห่กันออกไปเที่ยวกัน แล้วก็รีวิวการท่องเที่ยวกันมานะ โดยเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะแห่กันไปมากนะ ค่าห้องแบบ เอ่อ เป็นหมื่นๆต่อคืนก็ยินยอมจ่ายนะ เอ่อ กินโชว์แบบว่ามื้อนึงเป็นหลายพันก็ ก็โชว์นะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ มีเงินก็เอาออกไปใช้ แต่แค่ว่ายังหาคำตอบไม่ได้ว่า มัน มันอย่างนี้มันจะเรียกว่าอะไร ก็คือตอนสองปีกว่าเนี่ยก็คือมันคนละอารมณ์ใช่ไหม <laughs> ตอนนั้นเราก็ยอมรับว่าอัลไซเมอร์ไปนิดนึงด้วยซ้ำว่าจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาพูดว่าอะไร แต่จำได้แต่อารมณ์ อ่า ว่า เออ เออ ช่วงนี้เราช่วยกันนะ เออ ไม่ให้อะไรอะโควิดเข้ามาแพร่หรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละ จำไม่ได้ละ แต่ แต่อารมณ์ตอนนี้เปลี่ยนมาก <laughs> เปลี่ยนมากแห่กันออกไปแบบที่ไม่ได้สนใจเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ก็คือนี่คือแค่ แค่พูดถึงความแปลกใจของตัวเองเฉยๆ แต่ว่าสิ่งที่จะตามมานะครับ กับการที่มีคนแห่กันออกไปเที่ยวเยอะเนี่ยก็คือ อะไรต่างๆที่มันจะ มันจะวุ่นมากขึ้น แล้วก็ราคาหลายๆอย่างมันก็จะปรับตัวเพิ่ม ฉะนั้นใครที่ยังรอได้ก็คงต้องรอไปอีกสักพักละมั้ง ว่าเออเออให้เขา คือ คือเหมือนอารมณ์อัดอั้นน่ะ ตอนเนี้ยอัดอั้นมาสองปีกว่าแล้วไง ใช่ไหม ก็แบบว่ามี แล้วก็ประกอบกับว่าเห็นคนออกไปก็ ก็เลยอยากจะรีบออกไปกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นไปเหมือนไปแย่งกันก็เลย ทั้งราคาตั๋วเครื่องบินก็จะแพงขึ้น ทั้งที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ก็จะแน่นไปด้วยผู้คน แล้วก็แม้กระทั่งการขอวีซ่าก็จะคิวยาวขึ้น ปกติก็ เอ่อ อย่างช่วงก่อน ก่อนโควิดเนี่ย ก็คือ นัดเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น แต่อันนี้คือบางทีก็ต้องรอกันเป็นเดือนนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อน ก็ตามหัวข้อนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ความต้องการในการท่องเที่ยวเนี่ย ตอนนี้กลับมา เหมือนก่อนโควิดแล้ว แต่วงเล็บประเทศของเรายังบอกว่ากว่าการท่องเที่ยวอ่อนแล้วแถมแถมประเทศในเอเชียด้วยอย่างสิงคโปร์ก็พูดว่ากว่าเขาจะฟื้นตัวกลับมาเหมือนก่อนโควิดก็คงเป็นสักปีหกเจ็ดก็อีกสองปีอะไรเงี้ยแต่บังเอิญว่าโลกใบนี้อย่างเช่นยุโรปหรือว่าแม้กระทั่งแถบอเมริกาใต้ อย่างเช่นเม็กซิโกหรือประเทศอเมริกาใต้อื่นๆเขาเปิดกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เป็นปีๆแล้วเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ของเราหรือประเทศข้างๆเคียงก็ยังต้องรออีกสองปีเพราะว่าจิตตกกว่าเขานั่นเอง อ่าแล้วเราควรที่มันมีความหมายยังไงสำหรับคุณในช่วงฤดูร้อนนี้ ก็คือในเขตซีกโลกหนาวเนี่ยก็ตอนนี้จะกลายเป็นหน้าร้อนนะครับเพราะว่า อย่างตอนนี้ที่ออฟอยู่เนี่ยออฟอยู่ฝรั่งเศสอยู่ก็ ร้อนตับแตกมากทั้งๆที่เป็นเดือนพฤษภาแท้ๆคือของออฟนี่เหมือนมาก่อนคนอื่นเขาไงใช่ไหมเพราะว่ากลางปีที่แล้วเนี่ยก็คือเขาเพิ่งจะเปิดวงเล็บเปิดแบบว่าในช่วงที่คนยังกลัวกันอยู่เพราะว่ายังมีมาตรการแล้วเราก็ยังเพิ่งจะฉีดวัคซีนไปเข็มเดียวในตอนนั้นก็จะมีแต่สวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละที่อนุญาตคนที่ไม่ได้ฉีดหรือฉีดไม่ครบแค่ตรวจโควิดก็เข้าได้ตอนนั้นเราก็รีบมาเลยในวงเล็บในภาวะที่คนอื่นเขายังกลัวดังนั้นเราก็เลยเราเราก็เลยมาอยู่กันยาวเพราะว่ากลับประเทศตัวเองก็ต้องเสียค่ากักตัวมากมายตอนนี้ก็เกือบจะครบกำหนดแล้วก็คือเดือนกลางเดือนมิถุนาก็ครบปีหนึ่งแล้วที่เราอยู่กันมา ก็เป็นการเที่ยวในช่วงที่แทบจะไม่ค่อยมีคนเลยนะครับก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียข้อข้อดีก็คือ มันถูก แต่ว่าสวิสตอนนั้นต่อให้ช่วงโควิดระบาดมากเนี่ยก็ยังแพงนะแต่ตอนนี้แพงยิ่งกว่า <laughs> แล้วก็ไปหลายๆที่ก็คนแทบจะร้างถามว่าเวลาเที่ยวชอบแบบไหนก็ต้องชอบคนเยอะมากกว่าอยู่แล้วมันดูคึกคักดีแล้วก็บริการหลายๆอย่างก็จะไม่ไม่ได้เปิด อย่างเช่นตอนที่เราไปดิสนีย์แลนด์ที่ปารีสเนี่ย คือคือตอนนี้เราอยู่ฝรั่งเศสคนละส่วนแล้วที่ปารีสเราไปในช่วงเดือนที่สาม ก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้เราเดือนที่สิบเอ็ดอยู่ก็คือเรากลับมาอีกแต่ว่าอีก part หนึ่งของฝรั่งเศสอ่าก็ตอนนั้นที่ไปปารีสก็ ก็พวกเราอยากจะดู firework ก็คือพวกพลุหรือว่าเครื่องเล่นบางอย่างเขาก็จะบอกว่าปิดเพราะว่าอ้างโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เห็นพลุเลยตอนที่ตอนกลางคืนที่เขาจะชอบจุดกันแบบอลังการเราก็ไม่เห็น ทั้งที่จ่ายค่าตั๋วพอๆกันแท้ๆ แต่ข้อดีก็คือเล่นเครื่องเล่นครบทุกอย่างเลย <laughs> ถ้าคนเยอะนะต่อคิวกันทั้งวันก็คงจะเล่นได้ไม่ถึงครึ่งละมั้งบางอันนี่น็อกรอบไปหลายรอบมากเลย ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเลยนะครับ ก็ข้อดีของคนที่ออกมาก่อนในช่วงที่คนอื่นเขายังกลัวกันอยู่ไง แต่ช่วงนี้ที่คนอื่นเขาจะแห่กันมาเรากำลังใกล้จะกลับ <laughs> เพื่อที่จะเอ่ออาจจะไปกลับไปอยู่ช่วงหนึ่งไม่กี่เดือนแล้วเพื่อที่จะออกมาใหม่แต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาที่ไหนก็กำลังดูอยู่ครับก็กลับมาที่ข่าวนะครับหลังจากขี้โม้ไปนิดนึง คือมันไม่ใช่ คือถึงจะพูดไปแค่นั้นนะครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย ในการที่จะออกมาในช่วงนั้น เพราะว่าลืมพูดไปไง เพราะว่าต้องเตรียมใจไว้ว่าตอนแรกตั้งไว้สักปีหนึ่ง ก็ต้องเตรียมใจไว้ว่าอาจจะต้องอยู่นานกว่านั้น เพราะว่าขากลับก็คืออย่างที่บอกว่าตอนช่วงนั้นที่ออกมายังกักตัว สิบสี่ อยู่ด้วยซ้ำ แล้วออกมาสองคนก็ถ้ากลับไปค่าใช้จ่ายก็ สี่ห้าหมื่น เป็นอย่างน้อย อ่า แล้วก็ถ้ามีอะไรพลิกผันเลวร้ายกว่าเดิมอีก ก็อาจจะต้องแบบอยู่ต่างประเทศต่อไปอีกไปหาที่ที่เขาให้ฟรีวีซ่าอยู่เพราะเราได้วีซ่าเชงเก้นมาปีเดียวถ้าหมดแล้วเราก็คือบท ก็จะต้องไปหาประเทศที่ให้ฟรีวีซ่าคนไทยอยู่กันไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเตรียมใจไว้แบบนั้น อ่า แต่ปรากฏว่าพลิกผันว่ามันจบเร็วกว่าที่คิด แล้วก็การเดินทางต่อเนื่องแม้กระทั่งในยุโรปเองตอนนั้นก็ยังมีมาตรการที่ว่าข้ามพรมแดนแล้วจะได้ไหม ตอนนั้นเยอรมนียังไม่เปิดเลย <laughs> ยังไม่เปิดเลย สำหรับท่องเที่ยวเราเข้าสวิสก่อนเราก็เตรียมใจไว้ โอ้ยถ้าเยอรมนีไม่เปิดเราจะไปไหน โอ้ไปไหนไม่ได้เลยตอนนั้น ต้องนั่งเครื่องบินข้ามไปบางประเทศอย่างเดียวก็นะ ก็ปรากฏว่าเยอรมนีเปิดพอดีในอีกหนึ่งเดือนให้หลัง ก็โชคดีกันไปนะครับ หรือแม้กระทั่งจะออกเข้าประเทศไหนก็ต้องเช็คมาตรการกัน แล้วก็ลุ้นว่าจะมีอะไรเข้มงวดไหม คือความลำบากของคนที่มาช่วงที่คนอื่นเขายังไม่ ยังไม่อยากมากันนะครับ ก็ตามข่าวตรงนี้ ก็คือการท่องเที่ยววงเล็บที่ไม่ใช่แถบนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกคือแถบนี้แถบประเทศเรานี่อีกเกือบสองปี เขาบอกว่าถึงจะเท่าเดิม แต่ว่าตอนนี้คือ แถบอื่นเขากลับมาเป็นเหมือนก่อนโควิดแล้ว แล้วก็ค่าเครื่องบินเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนมีนาถึงเมษาเพิ่มขึ้นไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากนี้คงจะเพิ่มขึ้นอีก โอ้ แล้วก็หลังสุด โดยรวมแล้วเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว เออมากกว่า เออมากกว่าปีที่แล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จำได้นะ ช่วงกักตัว สิบสี่ วันเนี่ย ค่าตั๋วของลุฟฮันซ่าเนี่ย ไม่ถึง สองหมื่น ตอนนี้ สามหมื่น กว่า มันไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> มันมากกว่านั้น มันอาจจะบวกกับเรื่องของน้ำมันแพงขึ้นแล้วก็สงครามด้วย ก็มีหลายๆอย่างมาประกอบกัน การสำรวจนี้ก็คือสำรวจโดย Mastercard นะครับ เอ่อ เขาบอกว่าการเดินทางสำหรับ Business Flight ตอนนี้ได้เกินกว่าของปี สองพันสิบเก้า แล้ว การเดินทางเพื่อธุรกิจมากกว่าปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะเกิดโควิดซะอีก แล้วก็การเดินทางระยะไกล อย่างเช่นถ้าไทยไปยุโรปหรือยุโรปมาไทยหรืออเมริกามาไทยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่า เอ่อ การเดินทางระยะไกล ก็ตอนนี้ น้อยกว่าก่อนเกิดโควิดแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใน ในช่วงปลายเดือนเมษา ก็เชื่อเลยว่าจะต้องทะลุก่อนเกิดโควิดแน่นอน เพราะว่าเมษานั้นยังเปิดกันไม่เต็มที่ ในช่วงปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด การเดินทางโดยรถยนต์เป็นการเดินทางที่ถูกแนะนำ อ่า ยังกลัวโควิดกันนัก เดินทางกันส่วนบุคคล เพื่อความปลอดภัย ก็ตอนนี้การจองรถบัสหรือเรือครูซหรือว่ารถไฟตอนนี้มีการจองเพิ่มขึ้นอย่างมาก เอาเป็นว่าไอ้ที่ได้ยินได้ยินเนี่ย new normal new normal อะไรเนี่ย เอาคิดว่าไร้สาระมาก ตอนนี้คนเขากลับมา old normal กันโดยที่เขาไม่ทันได้คิดแล้ว ฉะนั้นณเวลานี้เอ่อก็คือเห็นใครยังพูดคำว่า new normal อยู่เนี่ย ก็รู้ได้เลยว่าคนนั้นเต่าล้านปีมาก เพราะว่าคนเขาไม่ได้สนใจคำศัพท์อะไรของคุณแล้ว แล้วก็ตอนนี้คนก็หันกลับมาใช้จ่ายเงินมากขึ้นในการเอ่อแม้แต่กระทั่งคนที่เดินทางแบบบัดเจ็ตก็กลายเป็นว่าอยากจะมาใช้บริการพวกภัตตาคารบาร์หรือว่ากิจกรรมต่างๆกันมากขึ้น เหมือนอัดอั้นละมั้งโหยหากันมานาน แล้วก็ตอนนี้อย่างในอเมริกาเนี่ยนักเดินทางชาวอเมริกันเอ่อในกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มีการจองการเดินทางแล้ว ในอีกหกเดือนในอีกไม่เกินหกภายในหกเดือนข้างหน้า แล้วก็โดยรวมแล้วน่าจะเดินทางมากกว่า ไม่รู้หมายถึงมากกว่าปีที่แล้วหรือหมายหรือมากกว่าก่อนโควิดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าหลังจากนี้ถ้าเราได้เห็นข่าวว่าเออการท่องเที่ยวไทยยังเออหมายถึงว่าพวกกลุ่มการท่องเที่ยวโรงแรมหรือทัวร์หรืออะไรยังเรียกร้องอะไรกันอยู่เพราะว่าเพราะว่าถึงคนจะเข้ามาแต่ยังเหมือนรายได้ยังต่ำหรืออะไรเงี้ยแสดงว่ามันเป็นความผิดพลาดของการบริหารของของคนจัดการประเทศ เพราะว่าตอนนี้คือกลายเป็นว่าคนทำงานท่องเที่ยวของประเทศอื่นเนี่ยเขาเฟื่องฟูกันแล้ว แต่ถ้าเกิดของประเทศเรายังยังเรียกร้องหรือยังมีปัญหาอยู่ก็แสดงว่าความผิดพลาดทางด้านนโยบาย เอาเป็นว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามข่าวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรายังเดินที่จะเดินทางในช่วงที่คือคือเราเป็นประมาณว่าเห็นคนอื่นเขาไปเราก็จะไปบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือตามกระแสสิ่งที่จะเจอก็คือค่าเครื่องบินที่จะสูงขึ้น แล้วก็ตั๋วเครื่องบินก็จะเต็มเร็วมากขึ้น แต่สำหรับคนที่ยังไม่ไม่ได้ขอวีซ่าเนี่ยก็ยังคงไม่ได้ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อตั๋วเครื่องบินของจริงเพื่อไปขอวีซ่าอยู่ดี เพราะว่าการขอวีซ่าก็ต้องเผื่อเวลาเหมือนกัน แล้วก็อาจจะไม่ทันวันเดินทางก็เป็นไปได้ ถ้าไปอยู่ดีๆก็อยากจะรีบไปขอแล้วหวังจะได้เร็วๆหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดมันไม่ทันหรือว่าวีซ่าไม่ผ่านขึ้นมาก็อาจจะต้องเลื่อนหรือว่าต้องขอคืนหรือว่าอาจจะต้องอะไรกันไป ขอคืนก็จะมีค่าใช้จ่าย แล้วก็ปัญหาของสงครามรัสเซียยูเครนอีกก็ทำให้บางสายการบินก็จะมีการเลื่อน flight หรือว่าอะไรกันไปก็ก็อาจจะมีปัญหาทางด้านนี้บ้างนะครับ แน่นอนนะครับก็รวมถึงคนที่ชอบนั่ง business class first class ต่างๆ ก็คงจะต้องค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีคิวยาวมากขึ้นที่สนามบิน ฉะนั้นก็คงจะต้องไปก่อนล่วงหน้านานขึ้นกว่าเดิม เฮ้ยตามรูปนี่มันสนามบินไหนเนี่ย ไหน social distancing อยู่ไหน ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่สนใจแล้ว <laughs> เนี่ย social distancing มันเป็นแค่อุดมคติ มันเป็นแค่คำพูดของเอ่อผู้ใหญ่ที่ที่เอาไว้ขู่เด็กว่าต้องอะไรนะ ไปถึงต้อง ห้ามนู่นห้ามนั่นห้ามนี่แต่ความเป็นจริงในทางปฏิบัติแล้วทำไม่ได้หรอก ถ้ายังใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้จะใช้คำพูดของผู้ใหญ่ที่อยู่บนหอคอยมาปฏิบัติไม่ได้หรอก ทีนี้แม้กระทั่งสายการบินก็บางทีอาจจะต้องมีการทำระบบอะไรขึ้นมาอย่างเช่นให้ส่งเอกสารก่อนเพื่อหรือเช็คอินออนไลน์แล้วก็อาจจะต้องส่งใบฉีดวัคซีนหรือใบตรวจโควิดให้กับสายการบินก่อนล่วงหน้าเพื่อลดความแออัดหรือว่าเพื่อความรวดเร็วในการจัดคิวนะครับก็แสดงว่าก่อนบินก็อาจจะต้องดูว่าจะต้องทำเรื่องพวกนี้หรือเปล่าสายการบินเขาบังคับไหม ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำก็ก็ไม่ก็อาจจะไม่ได้บังคับก็ได้แต่ว่ามันก็จะไปคิวยาวถ้าทุกคนไม่ทำเหมือนกันหมดก็รอกันนานอาจจะเอ่อยังไง flight delay หรืออะไรก็ว่ากันไป แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่เนี่ย คนจะแห่กันออกมาอย่างเงี้ยนะเนี่ยนะ ก็ในในนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอัดอั้นกันมาสองปีกว่า ก็ความอัดอั้นนี้จะจบเมื่อไหร่มันจะมีกันเป็นล็อตๆนั่นแหละก็คือล็อตแรกๆก็คือพวกที่เขาอาจจะจ้องกันมาล่วงหน้าแล้วเอ่อทันทีที่มีรู้ว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นอีกสักนิดนึงเขาก็เตรียมตัวกันแล้วอันนี้คือล็อตแรกล็อตสองก็คือพวกที่เห็นล็อตแรกไป แล้วก็อาจจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการเดินทางประจำอยู่แล้วก็ตามล็อตแรกกันไปแล้วก็ล็อตหลังๆก็คือพวกคนที่เอ่ออยากตามกระแส แล้วก็ตอนแรกๆยังไม่กล้าแต่ไปพอเห็นคนออกไปเยอะๆก็เริ่มจะกล้าขึ้นมา แต่ก็แน่นอนนะครับอะไรที่มันเพิ่มเร็วเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตกเร็วตามกันขึ้นมา <laughs> เพราะว่าคนอาจจะใช้จ่ายเงินกันไปเยอะมากในช่วงที่อัดอั้นเห็นคนเข้าไปก็อยากจะไปอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นสักช่วงหนึ่งอาจจะยังไงดีถึง ใครไม่เคยไปหน้าหนาวก็ลองจะไปดูแล้วกัน <laughs> ว่าเพราะว่าคนก็จะไปน้อยลงในช่วงหน้าหนาวอย่างแน่นอนถ้าเราไม่ชอบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองพิจารณาไปตอนหน้าหนาวดู ครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆที่ฟังอยู่วางแผนกันยังไงเอ่อยังไม่ไปหรอกหรือคิดจะไปกันแล้วแล้วสาเหตุที่ไปเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าคนเขาแห่กันไปหรอกนะอยากจะไปอยู่แล้วหรือยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ